โปรแกรมจิตก่อนนอน ผ่อนคลายร่างกายเพื่อให้หลับสบาย และช่วยเสริมพลังให้กับร่างกายได้สดชื่นในเช้าวันใหม่ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือให้กับชีวิต ก่อนฟังควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการวางภารกิจ เตรียมตัวที่จะพักผ่อน ฟังอย่างต่อเนื่อง 90 วัน ตอนนี้คุณปล่อยวางภารกิจของวันนี้ลงหมดแล้ว ชำระล้างร่างกายสะอาด พร้อมสำหรับการนอนหลับพักผ่อนแล้ว ให้คุณนอนในท่าที่สบาย นอนบนที่นอนที่แสนอบอุ่นของคุณ ฟังเสียงสั่งจิตนี้ ระหว่างฟังให้มีสติรับรู้ตามเสียงนี้และผ่อนคลายร่างกาย ทำจิตใจให้สบาย คุณอาจพูดตามในใจ แล้วปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลายหลับไปเลย ปล่อยให้จิตใต้สำนึกได้ทำงาน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ ปล่อยใจให้สบาย ปล่อยร่างกายให้สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกาย เอาสติมาตามรู้ที่ร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ผ่อนคลาย รู้สึกถึงความโล่ง เบาสบาย ไร้ความวิตกกังวลใดๆ ตอนนี้ให้คุณระลึกถึงความสุขของตัวเองก่อนนอน รู้สึกขอบคุณร่างกายทุกส่วนที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ให้ระลึกถึงความสำเร็จความสุขในวันนี้ แล้วพูดเบาๆ หรือพูดในใจกับตัวเอง ฉันชื่นชมตัวฉันเองที่ประสบความสำเร็จมากมายในวันนี้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบคนดีๆ ได้พบเหตุการณ์ดีๆ โอกาสดีๆ ขอบคุณความสำเร็จทุกอย่างที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูล ส่งเสริมชีวิตให้ได้รับโอกาสดีๆ ทำภารกิจการงาน ราบรื่น ประสบความสำเร็จอย่างดี ขอบคุณการงานที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณทุกบทเรียนในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และความรัก ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นได้อีกในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป ฉันสร้างความสำเร็จได้มากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต ขอบคุณทีมงานที่เก่งและน่ารักทุกคนของฉัน ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ในวันนี้ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีสมองอัจฉริยะ คิดอ่านได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณหัวใจอันกล้าแกร่งของฉัน ที่ทำให้ฉันเป็นคนกล้าคิด กล้าตัดสินใจ และเป็นคนลงมือทำทันทีในทุกเรื่อง ไม่ผัดวัน ไม่ลังเล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพลังแห่งการโฟกัสของฉัน ฉันโฟกัสในสิ่งที่ฉันปรารถนาเท่านั้น ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันมีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเชื่อและฉันเป็นแล้วจริงๆ ขอบคุณความร่ำรวยมหาศาลที่อยู่ในทุกอนูเซลล์ของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต เจริญก้าวหน้าอย่างดีเยี่ยม ทำให้ฉันมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แบบ Passive Income มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองของฉันที่ทำงานได้อย่างทรงพลัง และมีความจำอันยอดเยี่ยม มีความเป็นอัจฉริยะ ชาญฉลาด ขอบคุณสมองของฉันที่มีพลังแห่งการคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียสร้างสรรค์ มีการคิดวางแผน และการบริหารการเงิน การงาน การใช้ชีวิต การตัดสินใจของฉันได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉันที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆทางธุรกิจในวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รับเงินล้านอย่างรวดเร็ว จักรวาลช่วยสนับสนุนฉันอยู่ตลอดเวลา ทำให้ฉันก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มองเห็นโอกาสดีๆอย่างรวดเร็ว ขอบคุณจมูกของฉันที่สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ปราศจากเชื้อโรค ขอบคุณ ขอบคุณระบบทางเดินหายใจ ที่ทำให้ฉันได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของฉัน ขอบคุณการมีชีวิตของฉันในวันนี้ ขอบคุณหูของฉันที่ได้ยินแต่สิ่งดีๆ หูของฉันเลือกที่จะรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนทำงานสัมพันธ์และสมดุลกันเป็นอย่างดีในวันนี้ ขอบคุณการทำงานที่ทรงพลังของร่างกายฉัน ทำให้ฉันมีใบหน้าที่สดใส ร่างกายทุกส่วนอ่อนเยาว์ ดูดีมีออร่า ขอบคุณที่ฉันรักความก้าวหน้า ขอบคุณที่ตัวเองมีวินัย ขอบคุณที่ตัวเองเป็นคนรับผิดชอบ ขอบคุณที่ตัวฉันเองรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณความกล้าหาญของฉันที่ลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ และอาจจะเป็นสิ่งที่ฉันเคยกลัวมาก่อน แต่วันนี้ฉันลงมือทำ ฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่งมาก ฉันภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนชัดเจนในเป้าหมาย ขอบคุณพลังในการโฟกัสเป้าหมายของฉัน ขอบคุณวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ขอบคุณที่ฉันเห็นตัวเองเป็นคนสำคัญ คนแรกอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายเงินให้ตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายความสุขให้ตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่มีรอยยิ้มที่งดงามในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้มีความสุขและมีความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ขอบคุณพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณญาติพี่น้องและครอบครัวที่อบอุ่น และเอาใจใส่ดูแลกันและกันเป็นอย่างดีของฉัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินในวันนี้ ทำให้ฉันมีสุขภาพที่ดี ทำให้ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่ ขอบคุณเครื่องสำอางที่ฉันได้ใช้ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้ และทำให้ชีวิตได้รับความสะดวกสบาย ทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ขอบคุณทุกคอร์สการเรียนรู้ที่ฉันได้เรียน ทำให้ฉันได้พัฒนา เรียนรู้และเติบโต มีองค์ความรู้ได้ใช้ได้ทำประโยชน์เพื่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณตัวเองที่เป็นเครื่องผลิตเงินอย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณตัวเองที่สร้าง Passive Income ขอบคุณเงินล้านที่โอนเข้าบัญชีฉันง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีอย่างรวดเร็วราวปาฏิหาริย์ ขอบคุณตัวเองที่ดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ และขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณที่ฉันได้พบกับอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ฉันรักตัวเอง ฉันกอดตัวเอง และบอกกับตัวเองว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณเธอนะ ที่อยู่ข้างกันและกันตลอดเวลา คืนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับสนิท หลับลึกและฝันดี เพื่อให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์ และอวัยวะทุกส่วนของร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง ได้สร้างเซลล์ใหม่ คืนความสดใส อ่อนเยาว์ แข็งแรง สุขภาพดีให้กับร่างกายของฉัน เพื่อให้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยจิตใจที่สดชื่น แจ่มใส เบิกบาน และมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันชื่นชมตัวเองที่ประสบความสำเร็จมากมายในวันนี้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบแต่คนดีๆ ได้พบเหตุการณ์ดีๆ ได้พบโอกาสดีๆ ขอบคุณความสำเร็จทุกอย่างที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูล ส่งเสริมชีวิตของฉันให้ได้รับโอกาสดีๆ ทำภารกิจการงาน ราบรื่น ประสบความสำเร็จอย่างดี ขอบคุณการงานที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณทุกบทเรียนในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และความรัก ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นได้อีกในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป ฉันสร้างความสำเร็จได้มากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต ขอบคุณทีมงานที่เก่งและน่ารักทุกคนของฉัน ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ในวันนี้ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีสมองอัจฉริยะ คิดอ่านได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณหัวใจอันกล้าแกร่งของฉัน ที่ทำให้ฉันเป็นคนกล้าคิด กล้าตัดสินใจ และเป็นคนลงมือทำทันทีในทุกเรื่อง ไม่ผัดวัน ไม่ลังเล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพลังแห่งการโฟกัสของฉัน ฉันโฟกัสในสิ่งที่ฉันปรารถนาเท่านั้น ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันมีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเชื่อและฉันเป็นแล้วจริงๆ ขอบคุณความร่ำรวยมหาศาลที่อยู่ในทุกอนูเซลล์ของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต เจริญก้าวหน้าอย่างดีเยี่ยม ทำให้ฉันมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแบบ Passive Income มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองของฉันที่ทำงานได้อย่างทรงพลัง และมีความจำอันยอดเยี่ยม มีความเป็นอัจฉริยะ ชาญฉลาด ขอบคุณสมองของฉันที่มีพลังแห่งการคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียสร้างสรรค์ มีการคิดวางแผน และการบริหารการเงิน การงาน การใช้ชีวิต การตัดสินใจของฉันได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉันที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆทางธุรกิจในวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รับเงินล้านอย่างรวดเร็ว จักรวาลช่วยสนับสนุนฉันอยู่ตลอดเวลา ทำให้ฉันก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มองเห็นโอกาสดีๆอย่างรวดเร็ว ขอบคุณจมูกของฉันที่สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ปราศจากเชื้อโรค ขอบคุณ ขอบคุณระบบทางเดินหายใจ ที่ทำให้ฉันได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของฉัน ขอบคุณการมีชีวิตของฉันในวันนี้ ขอบคุณหูของฉันที่ได้ยินแต่สิ่งดีๆ หูของฉันเลือกที่จะรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนทำงานสัมพันธ์และสมดุลกันเป็นอย่างดีในวันนี้ ขอบคุณการทำงานที่ทรงพลังของร่างกายฉัน ทำให้ฉันมีใบหน้าที่สดใส ร่างกายทุกส่วนอ่อนเยาว์ ดูดีมีออร่า ขอบคุณที่ฉันรักความก้าวหน้า ขอบคุณที่ตัวเองมีวินัย ขอบคุณที่ตัวเองเป็นคนรับผิดชอบ ขอบคุณที่ตัวฉันเองรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณความกล้าหาญของฉัน ที่ลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ และอาจจะเป็นสิ่งที่ฉันเคยกลัวมาก่อน แต่วันนี้ฉันลงมือทำ ฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่งมาก ฉันภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนชัดเจนในเป้าหมาย ขอบคุณพลังในการโฟกัสเป้าหมายของฉัน ขอบคุณวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ขอบคุณที่ฉันเห็นตัวเองเป็นคนสำคัญ คนแรกอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายเงินให้ตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายความสุขให้ตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่มีรอยยิ้มที่งดงามในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้มีความสุขและมีความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ขอบคุณพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณญาติพี่น้องและครอบครัวที่อบอุ่น และเอาใจใส่ดูแลกันและกันเป็นอย่างดีของฉัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินในวันนี้ ทำให้ฉันมีสุขภาพที่ดี ทำให้ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่ ขอบคุณเครื่องสำอางที่ฉันได้ใช้ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้ และทำให้ชีวิตได้รับความสะดวกสบาย ทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ขอบคุณทุกคอร์สการเรียนรู้ที่ฉันได้เรียน ทำให้ฉันได้พัฒนา เรียนรู้และเติบโต มีองค์ความรู้ได้ใช้ได้ทำประโยชน์เพื่อตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณตัวเองที่เป็นเครื่องผลิตเงินอย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณตัวเองที่สร้าง Passive Income ขอบคุณเงินล้านที่โอนเข้าบัญชีฉันง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีอย่างรวดเร็วราวปาฏิหาริย์ ขอบคุณตัวเองที่ดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ และขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณที่ฉันได้พบกับอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ฉันรักตัวเอง ฉันกอดตัวเอง และบอกกับตัวเองว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณเธอนะ ที่อยู่ข้างกันและกันตลอดเวลา คืนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับสนิท หลับลึกและฝันดี เพื่อให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์ และอวัยวะทุกส่วนของร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง ได้สร้างเซลล์ใหม่ คืนความสดใส อ่อนเยาว์ แข็งแรง สุขภาพดีให้กับร่างกายของฉัน เพื่อให้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยจิตใจที่สดชื่น แจ่มใส เบิกบาน และมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับอย่างสบาย ร่างกายผ่อนคลาย ผ่อนคลาย พักผ่อนให้สบาย หลับฝันดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ